ครับสวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับมาพบกันใน คลิปที่2ครับพี่น้องครับมาไหนๆก็ มาแล้วนะครับ ก็มาดูนะครับถือว่าตัวนี้ถือว่าเป็นนก สายป่าภูที่ถือว่า มีผลงานนะครับเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับ
100%เลย
ถ้าสายภูนี่คือต้องยกให้ตัวนี้ นะครับ ก็ไม่ใช่นก ใครที่ไหนครับผมเป็นนก อาจารย์แหลมอาจารย์แหลมสวัสดีครับผมในคลิปที่2เนาะ
ครับผม
ครับก็ถือว่าตัวนี้เป็นนกหลักของอาจารย์แหลมจนถึงปัจจุบันนี้
ครับ
นะครับอาจารย์แหลมนี่คือสายภูนี่ข้างล่างนี่คือ ตัวเนี้ยอาจารย์
ได้อยู่ห้า
ใส่ เยอะสุดในประมาณกี่ไม้ครับวันหนึ่งนี่ย้ายกี่ครั้งนกตัวนี้
ใช่ ถ้ามัน
เต็มเอาแบบว่าเยอะที่สุดเลย
ที่เต็มที่ที่สุด8 ไม้ครับ8 ไม้
มีเยอะกว่านั้นไหมไม่มีแล้วเนาะ
8 ไม้ บ่ครับถ้า
ครับ
นอกจากเขาสิใส่จึ๊บมือนี่ปึ๊บคือสิแบบเขาใหญ่แบบใส่แบบนกคุม
อ๋อแบบเร็วอย่างนี้เนาะ
แม่นครับ
ก็คืออาจจะไม่นับตรงนั้นเพราะมันเร็วเกินนะครับเพราะว่านกมันยังไม่ได้เล่นกัน
แม่นแม่นมันเร็ว แม่นครับแม่น
นะครับแต่ถ้านกมันดึงแล้วมันไม่ลงอันนั้นนับเป็นหนึ่งไม้
ครับ แม่นแม่นแม่น
ครับ
คือ8 ไม้
แต่ถ้านับแบบนั้นคือเยอะเลยใช่ไหมอาจารย์แบบเสียบขึ้นนี่
แม่น แม่นคือสิแบบนกคุมมันแบบว่ามึงบ่ส่งบ่หัวซ่าติได้ยินเสียงตัวอื่นนี่เอาไม้ลงไปต่อนั่น
ครับ อันนั้น10ขึ้น
10 ขึ้น
ครับ นี่แหละก็คือนกที่เป็นนกหลักของแกนะครับผมก็ ต้องมาดูลายครับพี่น้องครับ หลายคนอาจจะลืมแล้วนะครับตัวนี้
ครับครับ
ตัวเสียงเล็กนี่ของอาจารย์นี่คือ เป็นนกหลักของแกนะครับตัวนี้
ตัวบ่ใหญ่ดอกนกเพิ่น
ครับก็มาดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันครับพี่น้องครับศึกษาไว้ครับเพราะว่านก เวลาเราต่อมานี่คือเราก็ สามารถดูลายเบื้องต้นมันจะไม่เกินกันมากครับพี่น้องครับ เพียงแต่ว่าถ้าเราได้มาใหม่ๆนี่คือสนับปีกมันจะพัง
ครับ
นะครับมันจะพังมันจะแบบ ไม่เต็มแบบนี้นะครับถ้าเป็นนกป่านี่คือมันจะแบบว่า แตกปลายบ้างนะครับอันนี้แหละคือผมสังเกตคือหนึ่งอาจจะเป็นตัวเมียที่แบบว่าไซส์เหมือนลายเม็ดคอนะพี่น้องครับที่มันจะ แตกกระท่อนกระแท่นนะครับพอมันถ่ายขนเสร็จนอกจากแล้วมันเม็ดมันจะเต็มทีนี้
แม่นแม่นแม่นครับ
นะครับแล้วก็ สนับปีกเหมือนกันครับมันถ่ายปุ๊บมันก็จะเต็มแหละทีนี้ไม่มีแหวกไม่มีอะไรนะครับถ้าเป็นแบบแหลมก็แหลมไปเลยเนาะถ้าเป็นแบบมนกลมโค้งอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะ ชัดนะครับมันไม่ แตกปลายนั่นเองนะครับแต่ที่เราดูได้นะครับเปรียบเทียบระหว่างนกที่เป็นแบบนกถ่ายขนแบบนี้แล้วกับนกที่เราได้ใหม่ก็คือหนึ่งก็คือลายครับผมเราดูได้ว่ามันทีมันซ้อนกันยังไงบ้างนะครับอันนี้คือเวลามันถ่ายมันก็ไม่เกินกัน
มือ
นะครับ
ส่วนมันได้ที่แรกส่วนของออกแอบที่แรกส่วนมันเริ่มที่แรก เศร้าเดียวโอ้มือหนึงนี่ผมไปตัวได้ นั่นเลยอาจารย์ มือเดียวได้4ตัว นี่
เอาออกฝึกวันแรกเนาะอาจารย์เนาะ
บ่แต่2 ปีแรกเลยปีผมเรียนที่แรกเลย
ครับ
ได้มือเดียวได้4ตัว นี่หลายอย่างมากกับ3 2 2 นี่หลายที่สุดเลย2นี่
ครับ ครับ
มือละ2ตัวนี่ได้หลาย
ครับ
จนเท่าปัจจุบันนี่
ครับ
แต่ว่าไม่ใช่เดียว
เฉลยร่วมเท่าไหร่แล้วอาจารย์แหลมถ้านับแบบทิ้งๆเลย
เท่าจริงๆนี่200กว่าอยู่หรอครับ200กว่า
ตั้งแต่เล่นมันมา
แม่นครับ
ครับ200นี่มีแน่นอนเพราะว่ามันมี2มี3ตั้ง
แม่ แม่น
ที่ผมมารู้จักอาจารย์แหลมช่วงนั้นก็ได้2ได้3อยู่เรื่อยนะครับ
แม่นแม่นครับแม่น
นะ แต่ว่า2นี่ก็จะไม่ขาดอยู่แล้ว
บอครับบ่ใครขาด
ครับนั่นแหละมันจะได้แบบเร็วขึ้น
แม่น
แต้มมันก็จะเยอะขึ้นนะครับพี่น้องครับ เร็วๆเลยนะครับนี่
ตอนนั้นไม่ทีเดียวแหละได้4ตัว
ก็ศึกษาดูลายครับพี่น้องครับเราต้องดูครับเราต้องดูเราต้องเทียบถามว่าจะหาได้แบบนี้ไหมมันก็ไม่ได้แหละครับนกมันจะเหมือนกันทุกอย่างเป็นไปไม่ได้แต่เราหาใกล้เคียงนะครับใกล้เคียงที่มันต้องหนาที่มันต้องเรียงนะครับเนี่ย
ครับ ครับ
คือสำคัญเลยนก นะครับนี่ ไม่ทำให้อาจารย์แหลมผิดหวังนะครับนกตัวนี้ ขอให้ออกนะครับหลังจากที่ไปเมื่อกี้งานที่ไปออกทริปหนองบัวเมื่อกี้กับอาจารย์ยันก็ ทำแต้มนะครับ1แต้ม นะครับนี่ แต่ว่าอาจารย์แหลมแกจะไม่ค่อยถนัดนก ข้างล่างเท่าไหร่แต่ก็ต้องยอมครับเพราะว่าไม่ได้ไปตีนภูครับวันนั้นนะครับอยู่กลางทุ่งนาเลย
ใส่ ครับ
นะครับใส่โดนจุดก็ได้นะครับ เป็นนก หนึ่งกุกใช่ไหมอาจารย์แหลม
ครับหนึ่งกุก
ครับเป็นนกหนึ่งกุกนะครับ หัวเล็กมนกลม เร็วนะครับนกตัวนี้เร็วนะ
เร็วเร็วครับ
ครับแต่คารมไม่เยอะหรอก
แม่น
แต่ว่าเร็ว
เร็ว
นะครับเร่งแบบ ใจจะขาดนะครับผมไม่ใช่นกคารมนะแต่ว่าเวลาถ้าเจ้าเสียงเล็กดึงนกป่าเมื่อไหร่นี่ คือแบบไม่รู้ว่าหายใจทางไหนนะครับเร็วครับนี่แหละ
ครับ
นี่แหละครับก็ ถือว่าเราศึกษาดูครับพี่น้องครับเราก็เปรียบเทียบกัน นะครับ เฉลยร่วม200แล้วล่ะนะครับไม่ต้องห่วงนะครับแน่นอนเพราะว่า
คือคิดถึงที่มา200แต่ว่า
ครับ
เป็นสิหลายก็เยอะเลยล่ะเพอนกยี่นกตัวนี้ยี่นกผมมันบ่ต่ำกว่า7-8 ปีแล้ว นกตัวนี้ผมไม่เคยถิ่มมัน
ครับตัวนี้ทิ้งไม่ได้เนอะอาจารย์แหลมเนาะ
ครับบอครับตัวรักเลยแต่มันกับหัวหน้าค่ายเลยล่ะ
ครับ นี่แหละ นะครับก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับมา เอาผมสูตรผมก็จะวิเคราะห์ง่ายๆนะครับนกตัวนี้ก็จะเป็นนกที่เป็นนกลายเล็กนะครับแบบใบมะขามนะครับสูตรผมนะ มีกลีบบัวด้วยนะครับผม ฝั่งขวานี่จะมีอยู่ประมาณ2ชั้นนะครับแล้วก็ ฝั่งซ้ายก็จะมี2ชั้นนะครับมันจะรับกัน นะครับแต่2ฝั่งนี่คือดีทั้งคู่ครับ ดีทั้งคู่เลย หนาแน่นทั้งคู่นะครับนี่สูตรผมเนาะ ลายเม็ดคอเม็ดเล็กนะบางท่านก็บอกว่าลายเม็ดคอเม็ดเล็กเป็นนกเสียงใหญ่ นะครับก็ดูตัวนี้เป็นนกเสียงเล็กนะครับ
เสียงเล็กครับ
นี่มันดูไม่ได้นะครับบางทีนะไม่ใช่ว่าจะเสียงเล็กแล้วลายเม็ดคอ อาจจะเป็นใหญ่หรือนกเสียงใหญ่นะครับลายเม็ดคอมันจะเล็กครับ มันก็ไม่ชัวร์ครับพี่น้องครับก็ใช้คำว่าเยอะ นะครับหรือ มากหรือน้อยเท่านั้นเองนะครับแต่ถามว่าจะชัวร์เลยถ้าชัวร์เลยคือต้องเล็กก็คือต้องใหญ่ทั้งหมดอย่างเงี้ยอันนั้นเขาเรียกว่าชัวร์เลยนะครับแต่ถ้าแบบ เสียงเล็กก็ยังลายเม็ดเล็กอยู่อย่างเงี้ยมันก็ยังไม่ชัวร์ก็ใช้คำว่าเยอะกว่าแล้วกันนะครับนี่ เร็วครับนกตัวนี้เร็วผมได้ยินหมดแล้ว นะครับพวกเหยี่ยวพวกอะไรนี่มันไม่กลัวครับ แล้วเล่นแบบเล่น สุดๆเลยนะครับนี่นะ ขาดใจเลยแหละนะครับผมได้ยินมันเร่งนะครับ นี่ก็อีก หนึ่งตัวนะครับที่เป็น นกหลักนะครับประจำค่ายของอาจารย์แหลม นะครับเดี๋ยวปีหน้าครับก็คงจะได้ สนุกสนานกันอีกเช่นเดิมเนาะอาจารย์แหลมเนาะ
ครับครับครับ
ครับก็จะมาฝึกประสบการณ์นะครับตอนนี้ผมก็ไม่มีนกที่เล่นสายป่าภูเขานะครับตั้งแต่แบ่งเจ้าหลบสามไปก็ พูดยังไงว่านั่งดูเขาเฉยๆครับตอนนี้นะครับยังไม่มีตัวไหนที่ขึ้นมาแทนได้เลยนะครับแต่ก็จะพยายาม เร่งหานะครับผมเร่งหา ประเด็นก็คือเราต้องมาฝึกอะเนาะอาจารย์แหลมเนาะถึงเราจะได้นกภูไปอย่างเงี้ยนะครับถ้าเราไม่ฝึกมันก็ไม่มั่นใจเหมือนเดิม
แม่นแม่นครับ
นะครับจนกว่าเราจะมาฝึกนะครับมาเห็นมันขันมันเรียกมันคูจนจับเฉลยได้
แม่น แม่นครับ
เราถึงจะมั่นใจว่ามันสามารถที่จะเล่น ตีนภูเขาได้
ผู้ ครับแม่น
นะครับนั่นแหละ มันจะเป็นแบบนั้น
คือบางทีนะผมกำลังฝึกกิน
ครับนี่อีกหนึ่งตัวของท่านนะครับก็ถือว่า ไม่แน่เนาะอาจจะเป็นตัวแทนก็ได้
ครับ
นะครับตัวแทนเจ้าเสียงเล็กมันต้องเฟ้นหาอยู่ครับนกนะครับนี่คันโยนอยู่ นะครับเสียงพอดีครับ เล็กไปหากลางนะครับนกตัวนี้นะ
ครับแม่นครับ
อยู่ป่ามันจะชัดกว่านี้ หนึ่งกุกเนาะ
ครับ
ครับเฉลยหนึ่ง
สองคุกสองคุกสองคุกหอย
อ๋อสองห้อยเหรออาจารย์
โดนนี่มีหอย
อ๋อนี่ผมยังไม่ได้ยินสองกุกนะนี่มีแต่หนึ่งกุก
ครับโดนโดนอีดี
ครับ
ไม่ที่มีสองกุกมาเจียม
ครับนี่แหละครับก็เปรียบเทียบไว้ครับพี่น้องครับดูลายดูอะไรไว้นะครับ นกภูกับนก โคกกับนกทามมันก็ไม่เกินกันมากนะครับเรื่องลายเรื่องถี่เรื่องอะไรเพียงแต่ว่ามันจะแตกต่างกันแค่ สีสันอะไรไปประมาณนี้นะครับสีสันนี่มันแตกต่างกันแน่นอนอยู่แล้วครับ แต่ว่าพวกลายพวกอะไรมันก็มีทั้งหนาทั้งถี่นะครับทั้งบางทั้งไม่เยอะทั้งเงี้ยนะครับหมึกก็เหมือนกันครับหมึกหนาหมึก บางอะไรเงี้ยนะครับมา ก็เป็นธรรมดานะครับ ตรงนี้แต่เราก็ เลือกเอาเท่านกที่เราคุ้นชินนะเนาะอาจารย์แหลมเนาะถึงได้บอกว่าสูตรใครสูตรเรานั่นเองนะครับผม
มึงพอใส่ไข่อยู่ใส่ไข่ใส่ไว้พวก
ครับ ครับนี่
หาวตลอด
ครับเนาะเอาใส่ตะไคร้ด้วยใช่ไหมอาจารย์
ตะไคร้เราเพิ่นหมดนี่โรคเสียเป็นตะไคร้อันนี้กินแห้งหมด
ครับ นั่นแหละ หน้าหนาวด้วยอากาศเปลี่ยนด้วยก็ถือว่ามันเป็นยาที่ แก้อาการหวัดเบื้องต้นนะครับมันก็ป้องกันช่วยป้องกันนะครับไม่ให้แบบว่านก
แมน
ป่วยแล้วเราค่อยมารักษานะครับเป็นนกที่ เราป้องกันไว้ก่อนนะครับเนาะนกก็จะได้แบบสดชื่นนะครับอยู่อย่างนี้นะครับผมเอาละพี่น้องครับก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับทุกสิ่งอย่างนั้นจะให้เหมือนกันได้ทั้งหมดมันเป็นไปไม่ได้ครับพี่น้องครับนกนะครับอยู่ที่ว่าเราจะ คัดหาเฟ้นหานะครับหรือเราก็ใช้สูตรในการดูคือสูตรใกล้เคียงนั่นเองนะครับในการที่จะเลือกนกตรงนี้นะครับเนาะก็ไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นแรงใจผู้ ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องที่เคยสลับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งไว้ทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับอาจารย์แหลมในคลิปที่2ครับพี่น้องครับไปก่อนครับสวัสดีครับอาจารย์แหลมครับ